สวัสดีครับ มาพบกับผมช่องสูตรหวย Kbor Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะ นำเสนอนะครับสูตร สิบ หน่วยล่างนะครับ เป็นสูตรที่ใช้สรุปนะครับสองตัวล่าง จากงวดที่แล้วนะครับก็ เข้าตัวกลับนะครับ งวดที่แล้วนะครับก็เน้น แค่ตัวเดียวนะครับในชุดสรุปนะครับ ก็คือ เจ็ดเก้านะครับแต่ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับออก เก้า เจ็ดนะครับก็ เข้าตัวกลับ วันนี้นะครับผมก็จะ มาคำนวณนะครับงวด ล่าสุดนะครับให้ เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหนนะครับที่ เด่นมากนะครับ แล้วเราก็จะเอาตัวเด่นนะครับไปเทียบกับ สูตรมาครบล่างของเรานะครับว่า จะมีตัวไหนที่ ชนกันหรือเปล่านะครับ ผมก็จะ ทวนสูตรนะครับที่ ใช้คำนวณจาก งวดที่แล้ว หลักสิบนะครับสูตรที่ ใช้คำนวณนะครับ เราจะใช้ หลักพันนะครับบวกหลักร้อยหน้าที่หนึ่งบวกหลักร้อยหน้าที่สองบวกหลักหน่วยหน้าที่สอง บวกหลักหน่วยท้ายที่หนึ่ง บวกหลักร้อยท้ายที่สองสองครั้งนะครับ ก็บวกสามเป็นค่าคงที่ ผลคำนวณนะครับเท่ากับสี่สิบเอ็ด เราใช้แค่หลักหน่วยคือเลขหนึ่ง มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง หนึ่งบวกเพิ่มไปหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สอง สองบวกเพิ่มไปสอง สองบวกสองได้สี่เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สาม สี่บวกเพิ่มไปสาม สี่บวกสามได้เจ็ด เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สี่ ต่อมานะครับหลักหน่วยนะครับสูตรที่ ใช้คำนวณนะครับเราจะใช้ หลักแสนนะครับบวกหลักสิบล่าง บวกหลักสิบนะครับหน้าที่สองบวกหลักหน่วยท้ายที่หนึ่ง สองครั้ง บวก หลักร้อยนะครับท้ายที่สอง บวกสามนะครับเป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับสามสิบสี่ เราใช้แค่หลักหน่วยคือเลขสี่ มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง สี่บวกเพิ่มไปสอง สี่บวกสองได้หก เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สอง หกบวกเพิ่มไปสาม หกบวกสามได้เก้าเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สาม เก้าบวกเพิ่มไปหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้สิบใช้แค่หลักหน่วยคือเลขศูนย์ มาเป็นตัวเด่นตัวที่สี่ จากนั้นนะครับเราก็ จะนำสูตรนะครับมาครบล่างนะครับมา เทียบชนนะครับจาก งวดที่แล้วนะครับก็ หลักสิบนะครับจะชนกันที่ หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ หลักหน่วยนะครับชนกันที่สี่กับ เก้านะครับ เมื่อนำมาจับคู่กันนะครับก็จะได้ เก้าชุด ตรงนะครับ งวดที่แล้วนะครับก็เน้นแค่ตัวเดียวนะครับเจ็ด เก้านะครับก็ เข้า ตัวกลับนะครับ เราก็มาดูงวดนี้นะครับว่าจะมีตัวไหนที่ เด่นมั่งนะครับ ผลรางวัลนะครับเพื่อนๆก็ ทราบผลรางวัลที่ออก ไปแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบการคิดคำนวณนะครับก็ สามารถคำนวณไปพร้อมกันได้เลยนะครับ เรามาดูที่หลักสิบกันก่อนนะครับ หลักสิบนะครับสูตรที่ ใช้คำนวณนะครับ เราจะใช้ หลักพันนะครับ หลักพันบวกหลักร้อยหน้าที่หนึ่ง บวกหลักร้อยหน้าที่สอง บวกหลักหน่วยหน้าที่สองนะครับ บวกหลักหน่วยท้ายที่หนึ่ง บวกหลักร้อยท้ายที่สองสองครั้งนะครับ และก็บวกสามเป็นค่าคงที่ ผมขอใช้เครื่อง คิดเลขนะครับสักครู่หนึ่งเพื่อ ความแม่นยำนะครับ ผลคำนวณนะครับเท่ากับสามสิบห้านะครับ เราใช้แค่หลักหน่วยคือเลขห้ามาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง ห้าบวกเพิ่มไปหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้หก เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สอง หกบวกเพิ่มไปสอง เป็นแปดนะครับ ตัวเด่นตัวที่สาม แปดบวกเพิ่มไปสาม เท่ากับสิบเอ็ดนะครับใช้แค่หลักหน่วยคือเลขหนึ่งมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สี่ ต่อมานะครับ หลักหน่วยนะครับสูตรที่ ใช้คำนวณนะครับเราจะใช้ หลักแสนนะครับ บวกหลักสิบล่าง บวกหลักสิบหน้าที่สองนะครับ บวกหลักหน่วยท้ายที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยนะครับท้ายที่สอง บวกสามเป็น ค่าคงที่นะครับ ผลคำนวณนะครับเท่ากับสามสิบห้านะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้หลักหน่วยคือเลขห้า มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง ห้าบวกเพิ่มไปสองนะครับ ได้ เจ็ดนะครับเป็นตัวเด่นตัวที่สอง เจ็ดบวกเพิ่มไปสามนะครับ ได้สิบนะครับใช้แค่หลักหน่วยคือเลขศูนย์นะครับ มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สาม ศูนย์บวกเพิ่มไปหนึ่ง ได้หนึ่งนะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สี่ จากสูตรนะครับหลักสิบนะครับก็จะเด่น ห้า หก แปด หนึ่งนะครับ หลักหน่วยนะครับก็จะเด่น ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ นำสูตรนะครับ มาครบล่างสูตรนี้นะครับ มาคัดตัวเด่นนะครับ ก็เป็นสูตรที่ เข้านะครับมาสาม งวดติดแล้วนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่สี่นะครับ สำหรับเพื่อนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยัง ไม่รู้สูตรที่ ใช้คำนวณสูตรนี้นะครับก็ สามารถย้อนเข้าไปดูได้ที่หน้าช่องเลยนะครับ สูตรมาครบเรานะครับก็จะเด่นนะครับ หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับ เมื่อนำมาเทียบกับ สูตรหลักสิบนะครับก็ จะชนกันที่ หก กับหนึ่งนะครับ หลักหน่วยนะครับก็ จะชนกันที่ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ จากนั้นเรานำมาจับคู่กันนะครับก็ จะได้สี่ชุดนะครับ หก ศูนย์นะครับ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งนะครับ สี่ ชุดตรงดังนี้นะครับ สูตรเป็นชุดตรงนะครับแต่ ผลรางวัลที่เข้าจาก งวดที่แล้วนะครับก็เข้า ตัวกลับนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ นำไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งครับหรือนำไปเปรียบเทียบนะครับกับสูตร อีกหลายๆสูตรนะครับ สำหรับสูตร ต่างๆและสูตรเพิ่มเติมนะครับผมก็จะ นำเสนอสูตรไหนนะครับก็ ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ เข้านะครับจากงวดที่แล้วนะครับก็ นำมาเป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆในงวดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ สรุปนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ จบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ